หลายคนเข้าเว็บ iCash แล้วงงเหมือนกัน มีทั้ง U Hub Moto Nex แล้วตกลง iCash กู้อะไรกันแน่ คลิปนี้ดูให้จบรู้เรื่อง กู้ตามได้จริง บริษัทนี้มีหลายแพลตฟอร์ม U Hub ก็คือแพลตฟอร์มขายแล้วก็ทำสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Moto Nex ก็คือระบบจัดการร้านดีลเลอร์ แต่ถ้าพูดถึงคนทั่วไปที่อยากจะได้เงินสด เราจะโฟกัสตัวนี้กัน iCash คือสินเชื่อโทรศัพท์มือถือ หรือ iCash Mobile Loan พูดง่ายๆก็คือกู้เงินสดผ่านมือถือ สมัครออนไลน์ทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ เงินโอนเข้าบัญชี ไม่ได้กู้รถ ไม่ได้ผ่อนมือถือ แต่ว่าเป็นสินเชื่อเงินสดที่ทำทุกอย่างผ่านโทรศัพท์ จุดเด่นของ iCash ที่ระบุไว้ชัดในเว็บไซต์ คือดอกเบี้ยพิเศษ ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโร ให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่หักค่าปากถุงแล้วก็ไม่เก็บค่าธรรมเนียมดำเนินการ ใช้สัญญาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-tag ที่ถูกกฎหมาย ระบบมีมาตรฐานเทียบเท่าสถาบันการเงิน แล้วก็ทำงานตามมาตรฐาน SLA เน้นเร็วแล้วก็ชัดเจน ขั้นตอนการสมัคร iCash Mobile Loan สมัครผ่านระบบออนไลน์ กรอกข้อมูลตามจริง ระบบพิจารณา เซ็นสัญญา e-contract และเงินโอนเข้าบัญชี ทั้งหมดนี้ทำได้จากมือถือ ไม่ต้องไปสาขา ไม่ต้องเจอใคร จำไว้นะ iCash ก็คือสินเชื่อเงินสด กู้ได้แต่ก็ต้องผ่อนคืนให้ไหว ส่วนใครจะได้วงเงินกันเท่าไหร่ใครจะได้ดอกเบี้ยแบบไหน ก็ต้องเข้าใจเงื่อนไขแล้วก็วางแผนให้ดี และนี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ต้องการเงินด่วนตัวจริง